สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ต่อยหอย The Battle ค่ะ
ต่อยหอย The Battle ค่ะ
วันนี้เราก็มา battle ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ในหัวข้อผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ
ในเรื่อง
ใครเก่งไอทีมากกว่ากัน
ใครเก่งกว่ากัน ใช่แล้วต้องเป็นเรื่องของไอทีด้วยนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วว่าผู้หญิงเนี่ยใครจะเก่งมากกว่ากันนะคะ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเก่งกว่าแน่นอน
ผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าแน่นอน
อ่าเราก็มาดูข้อมูลกันเลยดีกว่า นี่แต่มีผลการวิจัยไม่ใช่ผลการวิจัยสิ เป็นนักจิตวิทยานั่นเองชื่อดังเลยนะ ชื่อว่าจอห์นเกรดนั่นเอง เขาบอกว่า
อือฮึ
เนี่ยผู้ชายอ่ะมีความสามารถการจดจำทิศทางหรือว่าคณิตศาสตร์เนี่ยหรือว่าตรรกะดีกว่าผู้หญิง
อืม
เขาบอกว่าทั้งความทรงจำนะ แล้วก็ความแบบว่ารู้สึกในสิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะคิดได้มากกว่า เพราะฉะนั้นจะมีเขาเรียกว่าอะไรมี skill ในการทำเกี่ยวกับเรื่องไอทีมากกว่าผู้หญิงนั่นเอง
อ๋อหือ แต่มันก็อาจจะไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าผลวิจัยทางต่างประเทศที่พิมพ์หามาเนี่ยก็มายันกันได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ได้วิจัยมาว่าจากความเชื่อของคนนะคะ เขาก็จะมักจะเชื่อว่าผู้ชายเนี่ยต้องเก่งกว่าผู้หญิงแน่นอนนะคะ แต่
มันเป็นสิ่งที่แน่นอน
แต่จากที่กลุ่มเนี้ยเขาไปวิจัยกันมานะคะ เขาก็พบว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเวลาทำข้อสอบเนี่ยผลสอบของเด็กผู้หญิงก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายเลยนะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจากผลวิจัยที่ออกมาเนี่ยก็สามารถสรุปได้ว่าความเชื่อนั้นอาจจะเป็นความเชื่อแบบผิดๆก็ได้ที่ผู้หญิงเนี่ยต้องด้อยกว่าผู้ชายเสมอไปจริงๆแล้วผู้หญิงอาจจะเก่งกว่าผู้ชายในหลายๆด้านก็ได้
อาจจะมีด้านเดียวก็ได้ที่เก่งอ่ะอาจจะไม่ใช่หลายๆด้าน
อืมไม่นะอย่างอย่างน้อยผู้หญิงก็รอบคอบละเอียดแล้วก็เป็นระบบระเบียบมากกว่าอ่า
ไหม เรื่องนี้ไม่เถียงนะคะ แต่เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ในปัจจุบันแล้วผู้หญิงกับผู้ชายใครจะเด่นทางด้านไอทีมากกว่ากัน
อ่า อ่าไหนแท็กมีอะไรไหนบอกมา
แน่นอนมีของดีแน่นอน Google นะคะ ใครเอ่ยก็รู้จัก เขาบอกว่าคนคิดค้นนั่นเองก็เป็นผู้ชายสองหนุ่มนั่นเองก็คือ Larry Page แล้วก็ Sergey Brin นั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าผู้หญิงที่เป็นที่ทำงานอยู่ที่
อ่า
Google ก็มีนะคะ ซึ่งคุณมาริสาเมเยอร์นะคะเขาก็เป็นผู้บริหารระดับแนวหน้าของ
ค่ะ
Google มานานถึง สิบสาม ปีเห็นไหมเขาก็เป็น ซี อี โอ ของ Google เหมือนกันนะคะ
แต่ผู้หญิงก็ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ได้แต่ว่าก่อนที่จะขึ้น ซี อี โอ ใช่ไหมคะบริษัทจะกำเนิดได้ผู้ชายสองคนนี้คิดนะ
อ่า อ่างั้นถ้าบริษัทจะกำเนิดได้ก็คือต้องมีโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก ถ้าพูดถึงโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะคะนั่นก็คือผู้หญิงนั่นเองนะคะ ชื่อว่าเอดาไบรอนเลฟเลตอ่าเห็นไหม
ไม่เถียงต่อดีกว่า
ผู้หญิงคนแรกก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของโลก
Facebook นะคะ Facebook ใครๆก็รู้จักมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนั่นเอง
อ่า
หรือว่าจะเป็น Twitter นั่นเอง Twitter เองก็ยังเป็นผู้ชายอีกเหมือนกันสามคนเลยก็คือแจ็คคอร์ซีแล้วก็ปีปิดสโตนแล้วก็อีวานวิลเลียมนั่นเอง
อ่าอันนี้ก็อาจจะไม่เถียงนะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นคนคิดนู่นนี่เก่ง แต่ว่าเรื่องบริหารหรือว่าอะไรเนี่ย เห็นได้จากบริษัทดังๆ ส่วนมากผู้หญิงเนี่ยก็เป็น ซี อี โอ ด้วยกันทั้งนั้น และที่สำคัญเนี่ยนะ ตอนนี้นะ Yahoo เนี่ยถึงขนาดให้ ซี อี โอ จาก Google นะคะ ซึ่งคุณซึ่งซึ่งก็ชื่อว่ามาริสาเมเยอร์เนี่ยมาเป็น ซี อี โอ ของ Yahoo ด้วยเช่นกัน เห็นไหมก็แสดงว่าเก่งเนี่ยก็ไม่ได้ทัดเทียมกันเลยนะ ก็พอๆกันเลยนะ
ใช่ก็แทบจะพอๆกันเลยแต่ว่าในความคิดค้นหรือว่าการที่จะผลิตสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยผู้ชายอาจจะนำมากกว่าแน่นอน
อ่า
Apple
อ่าอ่า Apple
ก็คือ คุณสตีฟจ็อบส์นั่นเอง
อ่าแต่ว่าก็ตอนนี้คุณสตีฟจ็อบส์ก็เสียชีวิตไปแล้วอ่าอาจจะแบบต้องมีผู้หญิงเนี่ยมาบริหารงานแบบว่าเพื่อให้ก้าวหน้าต่อไปก็ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีข่าวแบบเริ่มจะ drop drop ลงแล้วด้วยนะอ่า
โอ้โหมี drop ด้วยเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ผู้ชายจะเก่งในเรื่องที่แบบเป็นเชิงเทคนิคมากกว่าอย่างเงี้ยครับพวก network หรือว่าเขียนโปรแกรมนะครับ
ก็คิดว่าผู้ชายเก่งไอทีมากกว่าครับ เพราะว่าลองดูหน้าดิคิดว่าจะมองผู้หญิงปะล่ะ
ครับก็เคยได้ฟังมาครับเขาบอกว่าผู้หญิง เก่งกว่าผู้ชายครับแต่ถ้าเกิดเก่งที่สุดอะต้องผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ ก็คิดว่าผู้หญิงน่าจะมีความรอบคอบมากกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ เพราะว่าผู้หญิงน่าจะมีความละเอียดมากกว่า
ผู้ชายครับ เพราะว่าผู้ชายมีความมั่นใจมากกว่า
ผู้ชายค่ะ เพราะว่าผู้ชายชอบเล่นเกม ค่ะ ผู้ชายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสตีฟจ็อบส์เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชายครับเก่งไอทีมากกว่าครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีความอดทนครับแล้วก็หัวในการคิดสร้างสรรค์ที่สร้างสรรค์โปรแกรมขึ้นมาเนี่ยมากเลยครับ
ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนแล้วครับก็ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นด้านแบบว่าต้องใช้แรงไม่ต้องใช้ความละเอียดมากเนี่ยสมมติจะเป็นผู้ชายที่เก่งกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานที่ต้องการความละเอียดรอบคอบเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงครับ
แล้วก็สามารถสังเกตกันง่ายๆนะว่าคนคิดค้นน่ะส่วนมากก็คือจะเป็นผู้ชายแต่ว่าคนที่จะบริหารต่อหรือว่าถ้าเราไม่ทำงานคู่กันน่ะอาจจะไปกันไม่ได้นั่นเอง
อืม ใช่หรือว่าบางทีอาจจะแบบต้องทำงานคู่กันถึงจะเป็นสมดุลเลยที่ดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่ปะ ใช่ปะเขาเลยสร้างผู้หญิงผู้ชายมาคู่กันไง
นั่นแหละเข้าประเด็นเลยทีเดียวนะคะ
โอเค
อ่า
งั้นเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปอีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเค ค่ะสวัสดีค่ะ